คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่ขยันสายตัวแทบขาด ตื่นตีห้าเลิกงานเที่ยงคืน ถึงยังมีเงินในบัญชี ไม่เท่ากับคนที่ดูเหมือนแทบไม่ทำอะไรเลย ถ้าความขยันคือคำตอบจริงๆ ควรใช้กำลังแลกเงิน คงเป็นมหาเศรษฐีไปทั่วโลกกันแล้ว ความจริงที่น่ากลัวคือ คุณอาจจะกำลังวิ่งอยู่ในลู่ที่ถูกตั้งค่าไว้ตลอดชีวิต โดยที่คุณไม่รู้ตัว รู้ไหมครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจะกลับมาจนกว่าเดิมภายในไม่กี่ปี ทำไมเงินหลักสิบล้าน ร้อยล้าน จึงไหลออกจากมือเขาเหมือนน้ำรั่ว นั่นเป็นเพราะว่าสมองเขายังถูกตั้งค่าไว้ที่อุณหภูมิของความจน ถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนในหัวของคุณ ต่อให้คุณได้เงินล้านในวันนี้ พรุ่งนี้มันก็จะมีเรื่องให้คุณใช้มันหมดไปอยู่ดี ลืมเรื่องเศรษฐกิจไปได้เลยครับ ลืมเรื่องรัฐบาลไปได้เลย หรือเรื่องดวงก็ลืมไปได้เลย ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดที่ขวางทางความรวยของคุณไม่ได้อยู่ภายนอก แต่มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ อยู่ในโปรแกรมวันนี้เราจะมาเผาคนจนในตัวคุณออก และลงโปรแกรมใส่ในหัวของคุณใหม่ไปพร้อมกัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม FG-ACADEMY วันนี้เราจะมาผ่าตัดสมองกัน หลายคนอาจจะรู้สึกเจ็บจี๊ดเหมือนโดนตบกลางเวที กลางสี่แยก แต่มันคือความเจ็บปวดที่จะปลุกคุณให้ตื่นจากฝันร้าย ลองจินตนาการดูนะครับ ชีวิตคุณคือบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับเพดานที่มีความสูงจำกัด สมมุติว่าเพดานบ้านของคุณสูงแค่หนึ่งเมตรห้าสิบเซน ต่อให้คุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงแค่ไหน ตัวสูงตัวใหญ่แค่ไหน แต่ทันทีที่คุณยืนขึ้น หัวของคุณก็จะกระแทกเพดานทันที คุณจะรู้สึกอึดอัด คุณจะรู้สึกเดินลำบาก สุดท้ายคุณต้องยอมก้มตัวลง เพื่อให้ชีวิตของคุณอยู่ในบ้านหลังนั้นได้ เงินในกระเป๋าของคุณก็เหมือนกัน ก็จะถูกขังอยู่ในบ้านที่เพดานต่ำแบบนี้ มันคือขีดจำกัดของความมั่นคง ลองนึกภาพตามผมดูนะครับ เหมือนคุณมีแอปพลิเคชันธนาคารลึกลับอยู่ในสมอง แต่แอปถูกตั้งค่าวงเงินไว้สูงสุดที่ ห้าหมื่น บาท จุดที่น่ากลัวที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขยัน คุณทำ โอ ที หรือคุณโชคดีได้งานใหญ่ๆมา จนยอดเงินในบัญชีของคุณพุ่งไปแตะ หนึ่งแสน บาท ระบบความปลอดภัยของคุณก็จะดังทันที มันจะร้องเตือนคุณว่า เฮ้ย นี่มันผิดปกติ วงเงินมันเกินแล้ว อันตราย เพราะสมองของคุณรักษาความปลอดภัยมากกว่ารักความรวย มันจะสั่งให้คุณรีบกำจัดเงินส่วนที่มันเกิน ห้าหมื่น บาทออกไปให้เร็วที่สุด โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้เครียดจัง ไปช้อปปิ้งดีกว่าแก้เครียด หรืออยู่ดีๆเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้ทักไม่ได้คุยกันมานาน ก็ขอยืมเงินหน่อย แล้วคุณก็ดันใจดีผิดปกติ ยอมให้เขายืมเงินไปเฉยๆ สุดท้าย ยอดเงินในบัญชีของคุณก็ดีดลงมาที่ ห้าหมื่น บาท แล้วคุณก็ถอนหายใจยาวๆ เอ้ย ค่อยโล่งใจหน่อย สบาย อารมณ์ดีขึ้น คุณเห็นความจริงที่โหดร้ายไหมครับ ที่ผ่านมาคุณโทษดวงซวย โทษเศรษฐกิจ แต่ความเป็นจริงแล้ว สมองของคุณนั่นแหละที่ปล้นเงินตัวเอง เพราะมันทนเห็นคุณรวยเกินเพดานที่ตั้งไว้ไม่ได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นั่นเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อมโยงความรวยที่เกินเพดานเข้ากับความไม่ปลอดภัย เช่น ถ้ามีเงินเยอะ เดี๋ยวญาติก็มารุม ถ้ามีเงินเยอะ เดี๋ยวคนก็นินทา ถ้ามีเงินเยอะ เดี๋ยวจะไม่มีความสุขเหมือนพ่อแม่ คำถามสำคัญ วันนี้ถ้ามีเงินเยอะ เดี๋ยวก็จะไม่มีความสุข ทำไมต้องเป็นแบบนี้ คำตอบคือ ความคุ้นเคยสำคัญกว่าความมั่งคั่ง มันยอมให้คุณปลอดภัยในแบบที่คุณคุ้นเคยมาทั้งชีวิต ดีกว่าให้คุณรวยในโลกใหม่ที่มันไม่รู้จัก มันกลัวว่าถ้าคุณรวยขึ้นจริงๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป กลัวว่าคุณจะรักษาเงินนั้นไว้ไม่ได้ กลัวว่าความสัมพันธ์รอบข้างจะพังทลาย สุดท้ายเพื่อเป็นการปกป้องคุณจากความกลัวเหล่านั้น จิตใต้สำนึกเลยเลือกทางที่ง่ายที่สุด คือการทำให้คุณถังแตก เพื่อให้คุณกลับมาอยู่จุดที่มันควบคุมได้ คำถามสำคัญที่ผมอยากจะให้คุณคิดเพดานต่ำๆ หรือวงเงินจำกัดที่คอยขวางทางรวยของคุณ มันมาจากไหน ใครเป็นคนใจร้ายที่แอบมาสร้างเพดานไว้ในหัวเรา ในเมื่อตอนเราเกิดมา ทุกคนคือผ้าขาว พร้อมที่จะมั่งคั่ง ความจริงก็คือพิมพ์เขียวพวกนี้ไม่ได้แถมมาจากโรงพยาบาล แต่มันถูกสะสมและติดตั้งในสมองของคุณ ผ่าน สาม ช่องทางหลักที่อันตรายที่สุด ซึ่งทำงานร่วมกับไวรัสที่คอยกัดกินศักยภาพทางการเงินของคุณมาหลายปี หลายสิบปี เรามาดูไวรัสตัวแรกกัน ผมเรียกมันว่าไวรัสแห่งเสียง ลองหลับตาแล้วนึกย้อนกลับไปในวัยเด็กดูนะครับ ตอนที่คุณนั่งกินข้าวที่บ้าน หรือตอนที่คุณขอเงินไปซื้อของกินซื้อขนมกิน คุณเคยได้ยินประโยคซ้ำๆแบบนี้ไหมครับ เงินทองมันหายากนะลูก ไม่ได้งอกออกมาจากต้นไม้ ดูคนรวยคนนั้นสิ สงสัยจะทำธุรกิจสีเทาแน่ๆ ดูคนรวยคนนั้นสิ ต้องทำสิ่งที่ผิดกฎหมายแน่ๆ ต้องโกงแน่ๆ เรามันจน ต้องเจียมตัว อย่าใฝ่สูง หรือคำยอดฮิตที่เด็กทุกคนอาจเคยได้ยินมากที่สุดคือ ไม่มีตังค์ ไม่มีเงิน ตอนเด็กๆเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจริงหรือไม่จริง เราแค่รับมันเข้ามาเต็มๆ เหมือนฟองน้ำที่ดูดซับสิ่งสกปรก และเชื่อไหมครับ พอคุณโตมา เสียงของพ่อ เสียงของแม่ หรือเสียงของผู้ใหญ่ในตอนนั้น มันจะกลายเป็นเสียงในหัวของคุณในวันนี้ เวลาที่คุณเห็นโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ เวลาที่คุณเห็นช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ เสียงในหัวของคุณมันจะตะโกนบอกทันทีว่า อย่าไปทำ มันเสี่ยง อย่าไปทำ มันยาก อย่าไปทำ มันอาจไม่สำเร็จ หรืออีกเสียงหลายๆอย่างที่มันตะโกนอยู่ในหัวของคุณ เวลาที่คุณอยากจะเริ่มทำธุรกิจหรือ เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงนั้นมันจะบอกคุณเสมอ ให้คุณเจียมตัวอย่าไปสูง อย่าใฝ่ฝัน อย่าคิดที่จะอยากสำเร็จ สุดท้ายคุณก็ไม่กล้าขยับทำอะไรทั้งนั้น หยุดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถ แต่เป็นเพราะคุณถูกล่ามโซ่ไว้ด้วยคำพูดในอดีต ที่คุณไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมา ต่อไปไวรัสตัวที่สอง ไวรัสตัวนี้คือไวรัสแห่งพฤติกรรม มีคำพูดที่ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ในเรื่องของการเงินคำนี้คือความจริงที่น่ากลัวที่สุดครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าในหัวของคุณ ซึ่งก็คือคนที่เป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครองของคุณ ท่านมีนิสัยทางการเงินแบบไหน ท่านเป็นพวกนักเก็บตัวยง ไม่กล้าใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ไม่กล้านำเงินไปซื้อของหรือลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไร หรืออยู่อย่างประหยัดสุดขีด จนชีวิตไม่มีความสุข เสื้อผ้าไม่กล้าซื้อ รองเท้าไม่กล้าซื้อ แป้งไม่กล้าซื้อ ครีมไม่กล้าซื้อ หรือท่านเป็นพวกนักช็อปสายเปย์ที่มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด เห็นอะไรก็อยากได้ เสื้อผ้า โทรศัพท์มือถือ อะไรที่ออกใหม่ก็อยากได้อยากซื้อ สุดท้ายเครียด มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด เงินเก็บไม่เคยเหลือ ไม่เคยมีเงินเก็บ เครียดมากก็ใช้เงิน คุณคิดว่าพวกท่านเป็นแบบไหนครับ ทั้งสองแบบนี้ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน สถิติบอกว่าคนส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมทางการเงินเหมือนพ่อหรือแม่ คนใดคนหนึ่งแบบเป๊ะๆ หรือสูงมากๆ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงเก็บเงินไม่อยู่สักที ลองมองดูในกระเป๋าของคุณดู แล้วมองไปที่นิสัยของคนในบ้าน คุณอาจจะเห็นเงาของใครบางคนอยู่ในนั้นก็ได้ ถัดไปจะพูดถึงไวรัสตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สาม คือตัวที่รุนแรงที่สุดและเจ็บปวดที่สุด ผมเรียกมันว่าไวรัสแห่งบาดแผล บางครั้งในหัวของคุณอาจจะไม่ได้มีไวรัสที่มาจากคำพูดหรือพฤติกรรม แต่มันมาจากเหตุการณ์ที่คุณได้เสียน้ำตา เสียใจ หรือโกรธเกี่ยวกับเรื่องที่คุณเจอในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตาม มีเคสที่น่าสนใจจะเล่าให้ฟังครับ ผู้ชายคนหนึ่งเกลียดคนรวยแบบสุดๆ เกลียดมาก ใครรวยก็หาว่าเขาโกง ใครรวยก็หาว่าเขาทำธุรกิจสีเทา เป็นคนไม่ดี สิ่งที่เขาคิดอย่างนั้น ลึกๆแล้วเขาก็มีความเจ็บปวด เพราะว่าเขาทำงานหนัก พยายามมาก เหนื่อยมาก แต่ก็ไม่รวยสักที พอไปขุดคุยความทรงจำในวัยเด็กก็น่าตกใจครับ ตอนเขาเป็นเด็ก เขาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันแบบรุนแรงเรื่องของเงินไม่พอใช้ พ่อก็เครียดมากๆ จนล้มหัวฟาดพื้นต่อหน้าต่อตา วินาทีนั้น สมองของเด็กน้อยคนนั้นสรุปว่าเงินเท่ากับตัวปัญหาที่ทำให้พ่อแม่ทะเลาะกันทำให้พ่อเจ็บตัว ตั้งแต่นั้นมาจิตใต้สำนึกของเขาก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นบอดี้การ์ดป้องกันตัวของเขาเลย พยายามผลักไสไล่เงินออกไปจากชีวิตของเขา เพราะลึกๆแล้วเขาไม่อยากให้เงินเข้ามาทำร้ายคนที่เขารักอีก วินาทีนั้นที่พ่อล้มหัวฟาดพื้นต่อหน้าต่อตาเด็กคนนั้น โลกทั้งใบของเขาเหมือนหยุดหมุน และในจังหวะที่ได้พบกับอารมณ์แบบนั้น จิตใต้สำนึกของเด็กคนนั้นก็ได้สร้างสมการทางการเงินที่ผิดพลาดขึ้นมา เด็กคนนั้นไม่ได้มองด้วยเหตุผลของผู้ใหญ่นะครับ เด็กคนนั้นไม่ได้สรุปว่าเพราะความจนพ่อเลยเครียดจนล้ม แต่เขาสรุปว่าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาได้ยินในวินาทีนั้น เขาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องของเงิน เขาเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะเงิน สุดท้ายเขาเห็นพ่อเจ็บตัวก็เพราะเงิน สมองของเด็กน้อยคนนั้นบันทึกข้อมูลลงไปในสมองเงินเท่ากับฆาตกรที่ทำลายความสุขครอบครัว เงินคือสารตั้งต้นที่นำมาซึ่งความเจ็บปวด นั่นแหละครับคือความน่ากลัว พอเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ แม้จะพยายามหาเงินแทบตายแค่ไหน แต่สุดท้ายจิตใต้สำนึกก็จะทำงานแบบเข้มแข็งอย่างมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นเงินที่มีเก็บ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากำลังจะรวย เสียงลึกๆในหัวของเขาเตือนทันทีว่าระวังนะ อย่ามีเงิน ถ้ามีเงินคนในบ้านจะทะเลาะกัน ถ้ามีเงินเดี๋ยวจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น สุดท้ายเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้กลับไปเจ็บปวดแบบในอดีต จิตใต้สำนึกของเขาสั่งงานลึกๆ ทำลายโอกาสนั้นทิ้งไปซะ เขาอาจจะเผลอลงทุนผิดแล้วเสียเงินไปเฉยๆ หรืออยู่ดีๆ ก็ใช้เงินก้อนใหญ่หมดไปกับเรื่องไร้สาระ เพื่อให้ตัวเองกลับมาอยู่ในสถานะไม่มีเงิน เพราะสำหรับเขาแล้วการไม่มีเงินคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดที่จะไม่มีใครเจ็บปวดอีก ทุกคนคิดตามทันไหมครับ ตรรกะที่ผิดเพี้ยนในวัยเด็กมันกลายเป็นกำแพงเหล็กที่กั้นคุณออกจากความมั่งคั่งในวันนี้ ตอนเด็กเราอาจจะจำเรื่องราวไม่ได้ แต่จิตใต้สำนึกลึกๆแล้วมันบันทึกทุกอย่างแบบผิดเพี้ยน แล้วยิ่งวันนี้คุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่พยายามโปรแกรมข้อมูลใหม่ๆลงไปในหัว คุณก็จะไม่มีทางสำเร็จ หลายคนมาถึงจุดนี้แล้วก็เริ่มเครียดหรือเริ่มเหงื่อตกวิตกกังวล แต่ทุกอย่างมันสามารถแก้ไข มันสามารถรีเซ็ตได้ครับ หลายๆตัวที่ผมพูดมา ทุกคนสามารถแก้มันได้ด้วยตัวเอง เราจะรีเซ็ตทั้งระบบใหม่หมด คล้ายๆกับการที่เรา กำลังจะลบซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมอะไรออกจากมือถือ ถ้าเราเจอโปรแกรมที่เราไม่ได้โหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่อง ถ้าเรารู้เราก็สามารถลบมันออกไปได้ มาลองฟัง สี่ ขั้นตอนดู ขั้นตอนที่หนึ่ง การรู้ตัว นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับ คุณต้องกล้ายอมรับว่าตอนนี้เพดานในหัวของคุณมันต่ำเกินไป ลองเอากระดาษก็ได้ครับ ออกมาสักหนึ่งแผ่น ลองมาเขียนลงในกระดาษดู เรื่องที่คุณพอจะนึกได้ ไม่ต้องทั้งหมดว่าตอนเด็กๆ คุณคิดว่าพ่อแม่ของคุณพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินแบบไหน ให้คุณฟัง คุณเห็นพฤติกรรมอะไรที่น่ารำคาญใจเกี่ยวกับเรื่องเงินภายในบ้านบ้าง ลองเขียนออกมาเพื่อให้คุณยอมรับก่อน ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าอ๋อ นี่ไงมันเป็นความคิดที่ไม่ใช่ของฉัน นี่ไงมันคือโปรแกรมโบราณ นี่ไงมันคือโปรแกรมที่เราไม่ได้ติดตั้ง เท่านั้นแหละครับ คุณก็มาถึงครึ่งทางแล้ว ยอมรับแล้วก็ลบมันทิ้งไปซะ มาถึงขั้นตอนที่สอง เราจะต้องทำความเข้าใจ คุณต้องเข้าใจว่านิสัยของคุณตอนนี้ มันไม่ใช่สันดานหรือ ดี เอ็น เอ ของคุณ แต่มันคือผลลัพธ์ภายนอกที่คุณออกไปใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา หลายอารมณ์ หลายนิสัย คุณก็จะถูกป้อนข้อมูลเข้ามาเป็นตัวคุณในวันนี้ คุณไปทำงานคุณเครียดกับหัวหน้างาน กลับมาบ้าน คุณก็เครียด เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกตัวออกจากโปรแกรมให้ได้ อย่าเอาโปรแกรมนั้นมาใส่ไว้ในใจ อย่าเอาโปรแกรมนั้นมาอยู่ในหัว คุณสามารถเลือกได้ เลือกที่จะบอกว่า โอเค ไม่เป็นไร เข้าใจ เมื่อคุณเข้าใจแล้ว ข้อที่สาม คุณจะมาแยกแยะ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่าเราจะต้องบอกกับตัวเองในกระจก คุณอาจจะไปยืนหน้ากระจกแล้วก็ดูหน้าของตัวเอง นั่นมันคือสิ่งที่ฉันได้ยิน นั่นมันคือสิ่งที่ฉันเห็น แต่นั่นมันไม่ใช่ตัวตนของฉันในวันนี้ และมันไม่ใช่เงาที่จะติดตัวเราไปในอนาคต เราคือเรา พอคุณแยกแยะได้แล้วว่าทุกความคิดทุกสิ่งที่คุณได้ไปเจอทุกสิ่งที่คุณเก็บไว้ มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ ผมอยากจะให้คุณลองทำแบบนี้ ในขั้นตอนที่สี่นี้ หลังจากที่คุณรู้ตัวแล้ว หลังจากที่คุณเข้าใจแล้ว หลังจากที่คุณแยกแยะได้แล้ว สิ่งสุดท้ายลองเอามือทาบวางบนหัวใจของคุณ แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้สักสามครั้ง สามรอบ เข้าออก หลังจากที่คุณหายใจเข้าหายใจออกแล้ว ให้คุณค่อยๆเอามือมาแตะที่ขมับ แล้วพูดดังๆกับตัวเองว่าฉันมีสมองเงินล้าน ถ้าทุกคนทำแล้วลองคอมเมนต์บอกผมด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้ทุกคนเลย การทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของความงมงาย แต่มันคือการรีเซ็ตตัวเอง มันคือการตั้งโปรแกรมใหม่ ยิ่งคุณทำแบบนี้ทุกๆวัน ซ้ำๆทุกๆเช้าก็ได้ ทุกๆเย็นก็ได้ จนกว่าสมองของคุณจะเชื่อว่าฉันคู่ควร ฉันมีสมองเงินล้าน นี่มันคือชีวิตของฉัน ฉันพร้อมรับพร้อมควบคุมชีวิตของฉัน ลองนึกภาพดูนะครับ สมองของคนเราก็เปรียบเสมือนห้องเก็บเอกสารขนาดใหญ่ เวลาที่เราต้องตัดสินใจเรื่องของเงิน เราก็จะวิ่งเข้าไปสู่ห้องที่มีแฟ้มเก่าๆมากมาย เพื่อให้เราเปิดอ่าน ปัญหาคือภายในห้องของเรามีแต่แฟ้มที่ชื่อว่าวิธีเอาตัวรอด หรือแฟ้มทำไมเราถึงไม่รวย ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ผลลัพธ์ของคุณก็จะเหมือนเดิม วันนี้เราจะเอาแฟ้มเก่าๆที่ขึ้นสนิมทิ้งไปให้หมด เดี๋ยวผมจะพูดถึง สี่ แฟ้มข้อมูลชิ้นใหม่ที่จะให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็เช็คไปพร้อมๆกัน ว่าตอนนี้คุณถือแฟ้มไหนอยู่ แฟ้มที่หนึ่ง เหยื่อผู้โชคร้าย คนรวยเขาถือแฟ้มที่ชื่อว่าฉันคือผู้ลิขิต แต่คนจนมักจะถือแฟ้มที่ชื่อว่าชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน และฉันทำอะไรไม่ได้เลย สังเกตง่ายๆครับ คนที่ถือแฟ้มคนจนมักจะสวมบทบาทของความเป็นเหยื่อ เขามีอาวุธอยู่ สาม อย่างที่ติดตัว ที่ทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลา อาวุธแรกคือโทษคนอื่น นิ้วของเขาจะชี้ไปทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นตัวเอง ฉันไม่รวยเพราะเศรษฐกิจ ฉันไม่รวยเพราะรัฐบาลห่วย เพราะเจ้านายงี่เง่า เพราะพ่อแม่ไม่รวยเหมือนคนอื่น เขาหาเหตุผลร้อยแปดมาอธิบายความล้มเหลว อาวุธที่สอง หาข้ออ้าง นี่คือคำปลอบใจที่อันตรายที่สุด เช่น เงินไม่สำคัญ ชีวิตความสุขสำคัญกว่า ก็ฟังดูดีนะครับ แต่ผมถามจริงๆนะ ถ้าคุณบอกว่าเงินไม่สำคัญ และถ้าคุณไม่มีเงินซื้อรถจักรยาน มอไซค์ รถยนต์ คุณจะเดินไปทำงานเหรอครับ คุณไม่มีเงิน คุณไม่ขึ้นรถไฟฟ้าเหรอครับ หรือคุณจะไม่กินข้าวเหรอครับ เพราะฉะนั้นเงินมันสำคัญไหมครับ ถ้าคุณบอกว่าไม่สำคัญ มันก็จะไม่มาหาคุณเด็ดขาด ไปถึงอาวุธที่สามกันดีกว่า การบ่นคือสิ่งที่แย่ที่สุด ผมคิดว่าคนที่บ่นทุกอย่างคือคนที่ไม่น่าคบ คิดง่ายๆนะครับ ถ้าคุณอยู่ใกล้หรือต้องไปกับคนที่บ่นทุกเรื่อง คุณรู้สึกยังไงครับ คุณสนุกไหม คุณแฮปปี้ไหม บ่นทุกอย่าง โฟกัสทุกอย่าง ใครทำอะไรก็บ่นไปหมด แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็บ่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยครับ เพราะว่าการบ่นแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ มันก็จะมีพลังงานบางอย่างที่ยิ่งจะส่งเรื่องแย่ๆมาให้คุณบ่นเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่มีวันจบสิ้นหรอกครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าใครเล่นบทไหนอยู่บ้าง ในสามข้อที่ผมได้พูดมา คุณโทษคนอื่นหรือเปล่า คุณหาข้ออ้างหรือเปล่า คุณบ่นเก่งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่มีเงิน คนส่วนใหญ่ที่ร่ำรวย คนส่วนใหญ่ที่ ทำธุรกิจและมีทัศนคติดี เขาจะไม่บ่นเรื่องชาวบ้าน เขาจะไม่หาข้ออ้างเพื่อให้กำลังใจตัวเอง เขาจะไม่โทษคนอื่นครับ นี่คือแฟ้มที่หนึ่ง ถัดไปเราจะไปพูดถึงแฟ้มที่สอง คนรวยเล่นเพื่อชนะ คนจนเล่นเพื่อไม่ให้แพ้ ลองนึกภาพดูนะครับ มีทีมฟุตบอลสองทีม ลงสนามด้วยเป้าหมายที่ต่างกัน ทีมที่หนึ่ง ลงสนามเพื่อไม่ให้แพ้ แผนการเล่นคือไม่ให้คนยิงประตูเข้า เอาทุกคนมายืนกองหลังให้หมด เป้าไม่ให้คนยิงเข้าประตู ไม่กล้าบุก ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าลุย เพราะกลัวโดนยิง ถามจริงๆนะครับ ทีมนี้มีโอกาสชนะเยอะไหมครับ หรือว่าลุ้นไม่ให้คนยิงประตูเข้าเพื่อให้เสมอหรือรอดตายไปวันๆ คนส่วนใหญ่เล่นเกมการเงินแบบนี้แหละครับ เน้นความมั่นคง ไม่สุดโต่ง ไม่ฝากเงินเพื่อกินดอกเบี้ย ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าลองทำธุรกิจ ไม่กล้าลองลงทุนทำอะไรเพิ่มเติม เป้าหมายในชีวิตมีอย่างเดียว ขอแค่มีเงินจ่ายหนี้ทุกๆเดือนก็พอแล้ว ขอแค่มีเงินเข้าประจำทุกๆเดือนก็พอแล้ว ผลลัพธ์ก็คือก็พอมีพอใช้ไปวันๆ ทีนี้จะพูดถึงทีมที่สองกันบ้าง เมื่อสักครู่พูดถึงทีมที่เล่นเพื่อไม่ให้แพ้ใช่ไหมครับ ไม่กล้าบุก ไม่กล้าเสี่ยง แต่ทีมที่สองนี้เขาเล่นเพื่อชนะ เป้าหมายของเขาคือการชนะเท่านั้น เป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่เล่นเพื่อเสมอ เขาพร้อมที่จะบุก เขาพร้อมที่จะลุย เขาพร้อมที่จะเสี่ยง เขาจะเดินหน้า เรียนรู้ วางแผน ล้มบ้างไม่เป็นไร เจ็บบ้างก็ไม่เป็นไร แต่นั่นคือโอกาสในการทำประตู นั่นแหละครับ ถ้าเป้าหมายของคุณคือความสบาย คุณอาจจะไม่มีความรวย ถ้าเป้าหมายของคุณคือไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าบุก สุดท้ายคุณก็ไม่สมควรที่จะรวย ไม่สมควรที่จะสบาย ก็จะใช้ชีวิตแบบเดิมไปจนตาย ทีนี้ผมจะพูดถึงแฟ้มที่สาม บางอย่างอาจจะดูจุกอกหรือพูดตรงจนเกินไป แต่ถ้าคุณยอมรับหรือเปิดใจฟัง คุณก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่พร้อมจะพัฒนาตัวเองไปด้านหน้า ลองจินตนาการดูนะครับ คุณกำลังยืนรอรถเมล์ร้อนๆ แล้วมีรถซุปเปอร์คาร์คันละ สามสิบ ล้านผ่านหน้าคุณ เสียงกระหึ่มดัง แวบแรกในหัวของคุณคิดอะไรครับ ไอ้พวกคนรวย ไอ้พวกอวดรวย ไอ้พวกโกง พ่อมันซื้อให้นะสิ รวยแต่เปลือก ถ้าคิดแบบนี้ขึ้นมาจบเลยนะครับ คุณกำลังส่งสัญญาณไปบอกสมองของคุณว่า ฉันเกลียดคนรวย อย่างที่ผมบอก ถ้าคุณไม่มีวันเป็นในสิ่งที่คุณเป็นได้ ถ้าคุณไม่มีวันเป็นในสิ่งที่คุณเกลียดได้ ถ้าคุณเกลียดคนรวย สมองจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้คุณจน เพื่อให้คุณเป็นคนดีในแบบที่คุณเชื่อ เพราะฉะนั้นวิธีเปลี่ยนแฟ้มเหล่านี้ เราอาจจะยกตัวอย่างชาวฮาวายที่ชื่อว่าฮูน่า เขาบอกว่าจงอวยพรในสิ่งที่คุณต้องการ เราเห็นคนรวย โอ้ รถสวยจัง ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้เรามีแบบนี้บ้าง เห็นคฤหาสน์ เห็นบ้านหลังละร้อยล้าน โอ้ ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สวย ขอให้หล่อ ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุขนะ เป็นกำลังใจให้ เห็นความแตกต่างไหมครับ ฝั่งหนึ่งริษยา ฝั่งหนึ่งชื่นชม คุณอยากเป็นคนฝั่งไหนครับ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือก ถ้าคุณเป็นฝั่งที่ชื่นชม คุณก็กำลังจะเปิดประตู รับคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แฟ้มที่สี่ คิดใหญ่กับคิดเล็ก เชื่อไหมครับว่ารายได้ของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความขยันอย่างเดียว รายได้บางอย่างขึ้นอยู่กับคุณค่าที่คุณมอบให้คน คิดตามสมการง่ายๆ รายได้เท่ากับคุณค่าคูณจำนวน ถ้าคุณเปิดร้านข้าวแกงหน้าปากซอย คุณแก้ปัญหาความหิวโหยให้คน ห้าสิบ คนต่อวัน รายได้คุณก็จะระดับ ห้าสิบ คน นี่คือการคิดเล็ก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิด ฉันจะทำน้ำพริกสำเร็จรูปที่อร่อยที่สุดในประเทศ ส่งออกทั่วโลก ตอนนี้คุณกำลังแก้ปัญหาให้คนระดับล้านคน รายได้ของคุณก็จะพุ่งไประดับล้านคนทันที เพราะฉะนั้นมันต้องตั้งเป้าหมายครับ ตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเลือกทางไหน โลกนี้มันมีคนตัวเล็กเยอะเกินไปแล้ว ผมจะเล่าให้ฟัง หลายครั้งที่ผมมักจะพูดหรือสอนคนจำนวนมากนะ จะมีคนฝั่งหนึ่งมักจะบอกว่าเราจะทำได้ยังไง มีเจ้าใหญ่อยู่แล้ว มีเจ้าตลาดอยู่แล้ว มันมีมากอยู่แล้ว เราจะไปทำได้ยังไง เราจะไปสำเร็จได้ยังไง เราจะไปสู้ได้ยังไง นี่มันคือการคิดเล็กครับ คือการคิดแบบคนตัวเล็ก แต่คนกลุ่มหนึ่งพอเราได้คุยด้วย เขาคิดแบบคนตัวใหญ่ เขาคิดว่าไอเดียของเขาจะมาเปลี่ยนวงการ ไอเดียของเขาไม่ซ้ำแบบใคร ไอเดียของเขายังไม่มีใครทำ บนโลกใบนี้มันยังไม่มีไอเดียนี้ เขาสามารถสร้างสิ่งที่แตกต่างเพื่อแก้ไขปัญหาคนทั้งโลกได้ หรือเขาสามารถสร้างอะไรบางอย่างที่แก้ไขปัญหาคนกลุ่มหนึ่งได้ แม้จะมีคนกลุ่มอื่นๆที่ไม่เห็นด้วยก็ตาม แม้ในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาพูดและกำลังอยากที่จะทำมีคนไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่เขาทำมีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วว่าเขาทำเพื่อใคร แก้ปัญหาให้คนกลุ่มไหน แก้ปัญหาให้คนแบบไหน แก้ปัญหาให้คนชนชาติไหน เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ มันเป็นวิธีคิดที่ต่างกันระหว่างคนตัวเล็ก ระหว่างคนคิดเล็กกับคิดใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณเลือกเองได้ว่าคุณจะเป็นคนคิดใหญ่ หรือเป็นคนคิดเล็กตัวเล็กต่อไปจนตาย โลกต้องการคนที่กล้าออกมา โลกต้องการคนที่กล้าคิดต่าง คิดใหญ่ ความสามารถบางอย่างที่คุณมีอาจสร้างประโยชน์ให้กับคนอีกมากมาย อาจมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชื่นชอบในสิ่งที่คุณมี ในสิ่งที่คุณสร้าง เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะเปลี่ยนความคิดใหม่ เดินเกมใหญ่ เพราะยิ่งคุณเปลี่ยนมันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาตอบแทนคุณอย่างแน่นอน มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ได้ฟังหลายคนอาจจะ รู้สึกเหมือนเพิ่งเดินออกมาจากห้องผ่าตัด มันมีความรู้สึกจุก มันมีความรู้สึกผิด มันมีความรู้สึกโกรธ โกรธตัวเอง หรือบางคำพูดก็อาจจะจุกๆ เหมือนโดนมีดแทง ทำไมเราถึงปล่อยให้โปรแกรมเก่าๆ บงการชีวิตของเราได้ขนาดนี้ ผมอยากจะบอกด้วยใจจริงในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ อาการแบบนี้ทุกคนเกิดขึ้นได้ รู้สึกได้ มันคือสัญญาณที่ดีครับ สัญญาณที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณในตอนนี้ แปลว่ายาเม็ดนี้มันออกฤทธิ์ได้ตรงจุด แปลว่าตัวตนใหม่ของคุณกำลังตื่นขึ้นมา คุณเริ่มมองเห็นโซ่ที่ล่ามของคุณเอาไว้แล้ว จงจดจำประโยคนี้ให้แม่นยำ อดีตคือบทเรียนไม่ใช่บทลงโทษ สิ่งที่เคยได้ยิน สิ่งที่เคยเห็น หรือเหตุการณ์ที่ทำร้ายคุณ มันอาจจะเป็นคนเขียนสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณ แต่วันนี้คุณโตพอที่จะเขียนมันขึ้นมาเองได้แล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จงถือปากกาแล้วเขียนสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะเขียนว่าคุณจะใช้เพดานสูงเท่าไหร่ ว่าคุณจะสร้างห้องในหัวของคุณใหญ่แค่ไหน พร้อมที่จะรับเงินก้อนใหญ่หรือเปล่า พร้อมที่จะรับความมั่งคั่งแบบไม่จำกัดไหม พร้อมที่จะให้เงินมันหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ แบบที่คุณไม่ต้องใช้แรงแลกเงิน จงดีกับตัวเองให้มากๆครับ ไม่ว่าจะความคิดการกระทำให้อภัยตัวเองในอดีต ถ้าคุณผิดพลาดอะไรไป ให้อภัยกับตัวเองที่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป แล้วเริ่มลงโปรแกรมใหม่ในวันนี้ ตอนนี้ในหัวของคุณก็จะโล่งๆ ความคิดจะนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกจะนำไปสู่การกระทำ และการกระทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์ในกระเป๋าบัญชี ในกระเป๋าตังของคุณ ใครที่พร้อมที่จะทิ้งบทเหยื่อและก้าวมาเป็นผู้ลิขิตชีวิตของตัวเอง ผมอยากให้คุณทำภารกิจแรกของสมองเงินล้าน ด้วยการคอมเมนต์ประกาศเอาไว้ด้านล่างเลยว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ถ้าทุกคนพิมพ์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้ทุกคน เพื่อยืนยันว่าเราได้เปลี่ยนแล้ว พร้อมกับชีวิตใหม่ พร้อมกับพลังงานใหม่ในตัวตนของเรา ขอบคุณที่ทุกคนเดินทางมาจนถึงนาทีนี้ ขอให้ทุกคนตื่นและรวยไปพร้อมๆกัน ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ พลังงานดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ